สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เขียวหางไหม้ เดี๋ยวมาดูแทงสโลปครับ แทงสโลปเจ้าฟันปีศาจ จะแทงสโลปให้ดู จะตัดมุมให้ดูครับ โอ้ย ดินสวยด้วยนี่ พูดถึงดินแบบเนี้ย เอาไปถมแปลงถมอะไรเนี่ย ได้กำไรเลยแหละ รูดแล้วครับ รูดแล้ว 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 นั่นแหละ เอาอีกทีหนึ่ง เอา รูดแล้ว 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 อ๋อ <laughs> อ่ะ ถอยมา เจ้าเขียวหางไหม้ครับ ต่อไปเขาก็จะเดินแต่งครับ ถ้าขุดไส้ในออกแล้ว ตรงไหนไม่เรียบเขาก็จะแต่งให้มันเรียบ คอยดูครับว่าสระลูกนี้จะสวยขนาดไหน ทำงานสวยนะ หัวหน้าโจยอะ น่าจะยกให้มือต้นๆ ของโซนอำเภอบ้านกรวดครับ ที่ไม่มีใครเทียบได้ อันนี้เขาขนาดเขาทำงานคนเดียวครับ เฮ้ย ไม่ใช่ หลายคน แต่ว่าเขาจะวางแผนหมดเลยครับ จะขุดยังไง จะไปยังไงก่อน เขาจะเป็นคนสั่งการหมดเลยครับ ในการขุดแต่ละครั้ง แต่ละวัน ต้องใช้ความคิดครับ ไม่ใช่ขุดเป็นอย่างเดียวนะ วางแผนเป็นด้วย
ประธานห้าง
โอ้ ถ้าลึกลงไปอีกนี่ ควันออกแน่ครับ แต่ไร้ปัญหานะ เจอแคทครับ ดินใหญ่ๆ แบบนี้ ดินแข็งๆ แบบนี้ เจาะได้สบาย ยิ่งเจอฟันปีศาจด้วยครับ โอ้ ดู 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 <laughs> สั่นไปทั้งตัว เอ้ย คันนี้มันปิดท้ายไม่อยู่จริงๆ เลย ท้ายระเบิดตลอด โอ้ หัวหน้าโจยอะ ต้องให้ได้ระดับครับ เจาะเข้าไปเลยเว้ย ฟันออก เป็นไง เจอฟันปีศาจเข้าไป เป็นไง กระจายไหม ต้องเจาะให้ได้ระดับครับ ถ้าไม่ได้ระดับเขาก็จะเอารถมาแยกครับ งานหลวงต้องได้ระดับ แต่อันนี้ไม่ต้องครับ เจอเจ้าฟันปีศาจเข้าไป ได้ระดับแน่นอน 100% นี่นะ ยังไงก็เอาจนเข้าครับ เออ งัดไปเลยวิ งัด เออ ก้อนใหญ่ๆ เขาเคยงัดอุ้มมาแล้วครับ แค่นี้จิบจิบ งัด เออ ไหวไหมลูกพี่ โอ้ เกือบขาดใจอ่ะ สุดคันเร่งอ่ะ ไป ตรงยัง ตรงยัง